เขาสิ วันข้างหน้าเขาจะเป็นยังไง เขาจะได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ มันก็เป็นเรื่องของอนาคต มันก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ ลูกของนางบีก็ยังเป็นลูกของนางบีในวันยันค่ำ ในวันนี้เขารักกัน ในวันข้างหน้าเขาเลิกกัน ลูกก็ยังเป็นลูกของนางบีค่ะ เป็นลูกของนางบีคือเก่า บ่ได้เป็นผู้ใดเลย เนาะ จะให้นางบียอมรับ นางบียังไม่ทันได้คุย จะให้ครอบครัวนางบียอมรับ ครอบครัวนางบียังไม่ทันได้รู้จักเลยค่ะ มือเจ้าค่ะ ยังไม่ทันได้รู้จักเลย ลูกเองก็ไม่ได้พูดเรื่องของเขาเยอะแยะมากมายให้แม่ฟัง แทบจะไม่พูดเลย นางบีไม่รู้เลยค่ะ มือเจ้าค่ะ แทบจะไม่พูดเลย อืม นางบีเองก็ไม่ได้ถาม เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา นะคะ เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระ รอไอสติ๊กไปขี้ ยังไม่มา เราก็ลองคิดดูชีวิตมูเฮาอะ ชีวิตของคนเรานะคะ ตอนเราที่ช่วงอายุเท่าพี่ออสติน เราอายุช่วงเท่าลูกนะคะ เขาอายุซ้ำนั้นนะ เราเองก็ผิดพลาด แม่นบ่ จะให้ว่าจังใด แดดเริ่มออกแล้วอะ ดีค่ะดี แต่คิมโฮกับกะทิห้ามมีแฟนค่ะ มึงดูกูอยู่ไหม หมวยก็ห้ามมีแฟน มึงมึงอะห้ามมีแฟน มึงมีมึงเจอกู <laughs> เว้าเล่นวะเนาะ ลูกหลานสิมักไผก็มักไป ขอให้เป็นคนดี นางบีเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง เรื่องกฎแรงดึงดูด เราเป็นคนยังไง เราก็จะได้คนแบบนั้น เฮาก็สิมีคนรอบข้างนะคะ เราก็จะมีคนรอบข้าง แบบนั้นค่ะ คนที่ไม่ใช่ เดี๋ยวเขาก็กระเด็นออกไป ซ้ำนั่น เออ ซ้ำนั่นเองค่ะ บ่ต้องคิดอหย่างมากมาย ถึงเวลา เนาะ ถึงเวลาจังซี่นะคะ ไม่ ตะกี้นี้มันมีคนถามมาว่านางบีอยากให้พี่ออสมีแฟนไหม นางบีก็ตอบตามความเป็นจริงนะคะ เมื่อเจ้าค่ะ นางบีก็ตอบไปแค่นั้นเอง